ก็หลายๆครั้งนะฮะ บางคนจะบอกว่า ไม่มีทางเลือก หรือมันมีทางเลือกอยู่แค่นี้ อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติผมเป็น ผู้หญิงแล้วกัน อ่ะ สมมติเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ แล้วทีนี้มี ผู้ชายมาจีบ มีผู้ชายมาจีบสามคนเลยอ่ะ ยกตัวอย่างนะ สามคนเลย เสน่ห์แรงจัดนะฮะ คนแรกเป็นตำรวจ แต่ลับหลังอาจจะเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ่ะ เป็นไงฮะ ตัวเลือกที่ไม่ดีแล้วถูกป่ะ ช้อยที่สองเป็นใครดี นักโทษ อ่ะ นักโทษที่หนีคดี เอาแบบนี้เลยนะฮะ ช้อยสามเป็นวิศวะ แต่ยังตกงานอยู่ ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ คำถามฮะ เราจะไปต้องเลือกไหมฮะ อันนี้คือตัวอย่าง มีทางเลือกนะ ตั้งสามทางเนี่ย ใครเชื่อผมบ้าง เมื่อกี้ผมบอกว่ามีทางเลือกกี่ทางนะ สามทาง จริงไหม ไม่จริงฮะ เราสามารถเลือกช้อยสี่ได้ คือไม่เอาใครเลยฮะ แล้วไปต่อฮะ ไปต่อคือโสดต่อ แล้วก็ไปหาคนถัดไปฮะ เออ มันไม่ใช่ว่าไม่มีทางเลือกฮะ เรื่องอื่นก็เหมือนกันนะ อย่างเช่นการลงทุนนะ อย่างเช่นการลงทุน สมมติคุณมีเงินอยู่ เอ่อ ห้าล้าน อะ ซื้อบ้านหลังนึง นะ ปล่อยเช่า หรือสอง ซื้อหุ้น หุ้นอเมริกาเนี่ย ตอนนี้กำลังแพงเลย หรือสาม ซื้ออะไรดี กองทุน อะ กองทุนนี้ก็สรุป มันก็อยู่ใน มันก็ซื้อหุ้นนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นคนอื่นเอาไปบริหารให้นะ คำถามคือซื้ออะไรดีฮะ คุณอาจจะเลือกช้อยสี่ คือไม่ลงทุนอะไรเลย แล้วเลือกที่จะถือเงินสดก็ได้ฮะ หรือช้อยห้าอาจจะลงทุนในไทยก็ได้ฮะ อะไรแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ อ๋อ ช้อยมันก็ไม่ได้มีแค่ ที่ให้เราเลือกนี่ ถ้ามีตัวเลือกที่มันไม่โอเค หรือเป็นตัวเลือกที่มันยังไม่ดี หรือยังไม่ดีพอสำหรับเรา คุณไม่ต้องเลือกก็ได้ฮะ คุณไปต่อกัน หาโอกาสใหม่ ตัวเลือกที่ไม่ดีไม่มีดีกว่าฮะ อันนี้เป็น ข้อเท็จจริงเลยแหละฮะ ใช้ ในทั้งการเลือกคู่ ทั้งการลงทุน ทั้งอะไรก็ตามนะ คุณอย่าไปเชื่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันอาจจะมีสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะฮะ